พ่อจ๋าต้องไปทำงานนะลูก อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ร้องอ้อนนะแม่เพิ่งส่งให้ งอนแม่ แป๊บเดียวเงียบอืมอืม ทำไมทำไมไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องคนเก่งไม่ร้อง คนเก่งไม่ร้องไห้ครับคนเก่งเขาจะไม่ร้องไห้นะลูก อ่า คนเก่งเขาจะไม่ร้องไห้ นี่ลูกได้เวลากินนมยังฟ้าเนี่ย อ่าตู้แช่
สิบนาทีสิบนาที
อ่าตู้แช่ ร้องทำไม อ่าพ่อจะพ่อจ๋าพ่อจ๋าก่อน พ่อจ๋าก่อนไหม
แต่ฉันไม่ถ่าย
อ่ะพ่อจ๋าจะก่อน แป๊บหนึ่งโลก เด็กเอ้ยเด็กน้อย
เด็กน้อย
พ่อจ๋าจะให้ก่อน นี่เดียวนี่เดียว นี่เดียวครับ อ่ะนี่เดียวบอก แค่เนี้ย แป๊บหนึ่งพ่อจ๋าเก็บเครื่องก่อนครับ โอ้โห
มีเสียงมีเสียง
มีเสียงแล้วอ่ะอืออืมคนเก่งเอาคนเก่ง
มีเสียง มีเสียงด้วย
ไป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 เที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว ไปเที่ยว ไปเว้นไปเว้นไปเว้นไปซื้ออะไร หนูจะซื้ออะไรไปเว้นไปเว้นเอาไปเว้นโอ้ ทำไมทำไมเอาอะไรเอาอะไร อ่ะบอกพ่อได้ร้องทำไม บอกพ่อจ๋าได้ร้องทำไมอ่ะ
อืม
บอกพ่อจ๋าได้หนูหนูร้องทำไม บอกเหตุผลพ่อจ๋าได้หนูร้องทำไม
อ่า
พ่อจ๋าไปทำงานโอ้โหโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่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 
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
ไม่ตามไม่ตาม ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาไม่เอาไปเลยสงสงสงสารลูกอะ พ่อจ๋าไปทำงาน
อ่ะเธอมีเสียงด้วยเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะลูกไม่ไปเว้นเหรอไปเว้นกับลุงต่อนไหมไปไหมไปเว้นซื้อแซ่บๆไหม
ไปเว้นไง
ไปเว้นซื้อแซ่บๆ
ทำไมทำไม
ออนพ่อจะไปทำงานจะไปด้วยหรือไงจะไป
ทำไมอ่ะ
ร้องเฉย
ด้วย
เหรอ
เออคุณจุลีทรัพย์คะศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสี่เก้าหก
โอ้จัดการอันนี้คือจัดการ
ศูนย์แปดหนึ่ง
จัดการค่ะ
อันนี้คือจัดการ
หนึ่งเก้าหนึ่งแปดสี่เก้าหกค่ะ
จัดการค่ะจัดการค่ะ จัดการค่ะลูกอ่าเอาที่แม่เอาแม่แม่
สวัสดีค่ะคุณอัจมา
เอาที่แม่
เดี๋ยว
คุณอัจ
อ่า
ไปดูนะเงียบกิ๊บ
นาคุณอัจนาคุณอัจนา
หางานเงียบกิ๊บ
ขอบคุณมากเลย ทำไม ร้องทำไมพ่อจ๋าต้องไปทำงาน อยู่ที่มุมเดียวพ่อจ๋าไปทำงานไปกับพ่อจ๋าไปละ ไปกับพ่อจ๋าไหม
เราถือให้
ไปป่ะไปพ่อจ๋าเปล่า มาดูนะไปกับพ่อจ๋าไหม
เซเว่น
ไปป่ะ
ใครรักใครไม่รัก ใครไม่รักบ้าง
โอ้
ใครไม่รักแกล้งร้องไห้คนแกล้งร้องไห้ต้องไม่รักคนแกล้งร้องไห้ต้องไม่รักคนแกล้งร้อง
ย แกล้งร้องเนี่ยถ้าร้องจริงต้องมีน้ำตาเนี่ยดูดิ
จริง อ่า
เอาพ่อจ๋าป่ะไปไหม
เออ
โอ๊ยโอ๊ย โอโอเคโอเคอ่ะ
ดู ทำไมรู้
ทำไมทำไม
อู้ดูปาก
รู้เยอะอะเราอะเออ
ทำไม
อู้
ทำไมอ่ะหนูทำไม
โอ้ย
ง่วงนอนไง
ไม่ง่วงเพิ่งตื่นพ่อจ๋าเพิ่งอุ้มมาเนี่ย
ทำไมน้องจะไม่ให้พ่อจ๋าไปทำงานเหรอลูกเหรอ
เดี๋ยวนี้ดีนะ
เหรอ
อ้อนแม่
ที่แบบไม่เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ทำอย่างนี้
เอาที่แม่ดีกว่าสงสารแต่พ่อจ๋าทำงานแล้ว
โอ้ย
โอ้โหเนี่ยมันเนี่ยมันจะเจ็บอ่ะ
เออดูเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเนี่ย
พ่อจ๋าทำงานไปไหมไปกับพ่อจ๋าไหม ไปป่ะล่ะโอ้พ่อจ๋าไปแล้วพ่อจ๋าไม่ไม่รักแล้วพ่อจ๋าไปทำงานแล้ว
ไม่รักก็จริงไม่รักมันก็จงนะไม่รักก็จงนะ
เดี๋ยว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 ดูหน้า
แก้มเป็นกระติกเลย
ให้พ่อให้พ่อจ๋าหอมแก้มก่อนมา
แก้มเป็นกระติกเลย
พ่อจ๋าทำงานแล้วหอมแก้มก่อนเอาแก้มมาดิเอาแก้มมาก่อน อื
จี
ม
อาจิจีจะอาจิไม่ได้ไม่ฟัง
เอาแก้มหอมแก้มหอมแก้มดิ
จี
อืม
อาจารย์
แหม
มันจะดุอะไรนักหนาจุกอาจะมองอายิ้มหน่อยยิ้มหวานแปดชิแปดชิจะปะจะจะปะจะ
ไปแล้วพ่อจ๋าไปโอเคไปแล้วทำงานก่อน
จะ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 โอ้
อืมร้องทำไมลูก
ง่วงนอนนะ
โอเคลงมาให้พ่อคุยคนเดียวก่อน
ไม่ เมื่อคืนก็ เมื่อคืนก็นอน ไปยับลงเลย
อันนี้ลงก่อนอ่ะป้าป้าจ๋าป้า
ไปเลย